ไปเรื่องหนึ่งนะที่ยังคงเป็นประเด็นคำถามอยู่นะครับล่าสุดทางคุณหมอนี่ออกมาตั้งข้อสังเกตเยอะนะฮะเรื่อง120 วันเป้าหมายที่จะเปิดประเทศนะครับซึ่ง ก็เป็นความสนใจของทั้งในสื่อไทยและสื่อต่างประเทศใช่ไหมกุ๊กไก่ฮะล่าสุดเป็นไงฮะนายกไป็ให้สัมภาษณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก ค่ะ
ทางสื่อต่างประเทศใช่ไหม
อ่า
สำนวนเป็นไงไปฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ฟังเสียงนายกหน่อย
สำนวนเป็นยังไงอ่ะ
ก็ฟังดู
เอาแล้วสำนวนอาจจะแข็งแข็งหน่อยไง สำนวนของนายกอ่ะพอจะรู้นะว่า
Essence
accent accent
ผมพูดแบบสำนวนนายกไง accent
อ่าเป็นภาษาอังกฤษแบบไทย
อันนี้
อ่ะไปฟังฮะ
Many things must be special but not too อะไรจำกัดอะ ฮะ limit the เกี่ยวกับ freedom or anything. I try to make you understand นะ Many many country in ASEAN understand me because ASEAN is not the same, but the หลักการแก่นแท้แล้ว principle of democracy, I know that, but must be ติดกระดุม ให้ผิดให้ถูกอะ ที่พามาเนี่ย Thailand is a look like a shirt and the button like this, the wrong maybe เนี่ยอย่างเงี้ยผิด In Thailand not only this, maybe shirt and house.
ข้อจำกัดอะไรนะข้อจำกัดอะไรนะ
ๆอะไรนะคะ
ข้อจำกัดอะไรนะข้อจำกัด
ไม่รู้สิเมื่อกี้ท่านพูดว่าอะไรนะ
ก็พูดไม่ถูกไงก็เลยถามข้อจำกัดอะไรนะอะไรข้อจำกัด limit
แล้วก็ติดกระดุม <laughs> ติดกระดุมอะไรนะ
กระดุม อะไรนะ bottom
<laughs> คือพยายามจะฟังว่ากำลังอยากจะสื่อสารอะไร
คล้ายๆกับว่าต้องให้รัฐมนตรีมหาดไทยมาช่วยอธิบายว่าสื่อสารผิดพลาดยังไง
เออ
คือต้องการแบบว่านี่เราก็ติดกระดุมเม็ดแรกแล้วนะเราก็ติดมันก็ถูกแล้วเรามาถูกทางแล้วติดกระดุมเม็ดแรกถูกแล้วเนี่ยเรากำลังจะติดกระดุมเม็ดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเปิดประเทศอะไรประมาณเนี้ย
แต่เท่าที่ดูเมื่อกี้นี่คือเหมือนรูดซิปยังไงไม่รู้อะตอนหลังอะ
หลักการอะไรนะหลักการอะ
<laughs>
พี่นักข่าวตอบข้างหลังใครนักข่าวหรือใครตอบให้ไม่รู้ว่า principle เนี่ยนะแต่ผมฟังก็ชัดอยู่คำเดียว
นักข่าวก็ช่วยนักข่าวก็ช่วย เออ
special
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยไม่รู้ว่านายกสื่อสารอะไรให้กับสื่อต่างชาติให้คนต่างชาติเราเข้าใจ
อันนี้สรุปได้อย่างว่านายกพูดว่าไงบ้าง
ก็ที่ฟังสั้นๆเมื่อสักครู่ก็พูดประมาณว่า
freedom
เอ่อ
ก็จะเปิดประเทศไง freedom อ่ะ
<laughs> อ่าคือ
<laughs> ฟรีฟรี
เนี่ย เขาบอกว่าข้อจำกัดของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน ทั้งอาเซียนน่ะเขาเข้าใจเมืองไทยแหละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีหลักการของเขาหมายถึงเมืองไทยอ่ะแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ทำงานแบบติดกระดุม
ครับ
เรียงเม็ดมาตลอดอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่า
ครับก็คือเกียรติดุมเม็ดแรกก็น่าจะถูกต้องแล้ว
อ่า
มาถึงเม็ดที่2ที่3เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอะไรประมาณนี้นะก็เลย
อ่า ค่ะ
เราจะมั่นใจได้ไหมว่า120วันจะเปิดประเทศได้เนี่ย
ก็ต้องไป
อืม
เมื่อสถานการณ์โควิดมันเป็นอยู่อย่างนี้อย่างที่เห็นเนี่ย
ฟัง คุณหมอนะล่าสุดที่ก็มีอย่างน้อยคุณหมอก็ 2-3 ท่านนะที่ออกมา ตั้งข้อสังเกตเรื่องของการบริหารจัดการโควิดการที่จะเปิดประเทศไปนี่นะครับนะ คนหนึ่งนะครับนะก็ บอกอย่างนี้นะ ทาง ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยออกเป็นแถลงการเลยนะครับนะแถลงการ บอกว่าตามที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบายเปิดประเทศ120 วันขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยยังไม่มีวี่แวว นะว่าจะลดลงโรงพยาบาลนโยบายอาจส่งผลกระทบรุนแรงต่อระบบการรักษาพยาบาล หากทำให้เกิดโรคระบาดระลอกที่4ได้นะครับก็คือถ้าเราไม่เตรียมการป้องกันให้อย่างดีเนี่ย
อืม
ก็จะคือการเปิดประเทศและปล่อยไปอย่างเงี้ยก็จะ สู่การระบาดระลอกที่4นำเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งมีการระบาดอย่างรวดเร็วมีความรุนแรงทำให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยลดลงนะครับนะฮะ ก็เลยเสนอ ความเห็นนะข้อมูลให้ทาง รัฐบาลไปพิจารณามีอะไรบ้างของไก่ฮะ
ค่ะก็หลักๆเลยเนี่ยมันมีอยู่หลายข้อด้วยกันแต่4ข้อแรกเนี่ยที่สำคัญมากข้อแรกก็คือจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนที่จะมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติในการควบคุมโรคอย่างเต็มที่ก่อนที่จะไปถึง120วัน
ครับ อันนี้เราพูดกันตลอดนะว่าไอ้มาตรการป้องกันนี่ทำยังไง
ใช่ จะต้องมีออกมาชัดเจนเห็นเป็นรูปธรรม
ยังไม่เห็น นี่ยังไม่เห็นชัดนะ
ในทางกลับกันเชื้อมันเพิ่มขึ้นด้วย
ครับและกลายพันธุ์
นะคะ มันสวนทางนะคะตรงนี้เขาก็เลยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมีมาตรการที่ชัดเจนตรงนี้ก่อน
ครับ
อย่างที่2คือการตรวจคัดกรองเชิงรุกเนี่ยจะต้องครอบคลุมและจะต้องมีการตรวจที่มากกว่านี้เพราะว่า
ครอบคลุมพื้นที่ที่มีการระบาด
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนตัวเลขเนี่ยมันออกมาพอๆกันแต่ละวันแต่ละวัน
ครับ
2,000 3,000 จนวันนี้กระโดดมา 4,000 แต่ถ้ามันมีการตรวจเชิงรุกคือเข้าไปในคลัสเตอร์ต่างๆเอาพนักงานเอาคนเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจตรงแหล่งคลัสเตอร์เลยคาดว่าจะมีการมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเจอเยอะกว่านี้แล้วพอเจอเยอะกว่านี้รักษาเร็วขึ้นมันจะควบคุมได้
ศักยภาพเราเพียงพอไหมในการที่จะไปตรวจคลัสเตอร์ที่ตอนนี้เยอะมากเนี่ย <coughs> ก่อนหน้านี้เราก็พึ่งพิง
ค่ะ
รถพระราชทานอยู่3คันใช่ไหมฮะที่จะไปทั่วประเทศเวลาเกิดจุดไหนคลัสเตอร์ไหนที่แรงๆก็จะส่งรถพระราชทานไปแล้วเราก็พึ่ง
ค่ะ
<coughs> พิงตรงนี้อยู่ตลอดอะไม่ได้พัฒนา
ตอนนี้อยู่ยะลาแล้ว
อืม
รถพระราชทานอยู่ยะลาแล้วลงอยู่โน่นแล้ว
ค่ะ
เราก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะอังกฤษตอนนี้เขาจะแจกเครื่องที่จะไปให้ทุกคนแต่ละคน
นะคะ ตรวจเอง
ไปวัดตรวจเองได้ซึ่งเชื่อนี้มีค่อนข้างที่จะมีประสิทธิผลมันเดี๋ยวก็จะเป็นช่องทางให้
อ๋อ
ซื้ออีกนะ
ค่ะ
มีการผลิตอะไรขึ้นมาอีกนะครับนะ
นะคะคุณหมอก็เชื่อว่าถ้ามีการตรวจเชิงรุกมากกว่านี้เราจะควบคุมโรคได้ดีกว่านี้นะคะ
ครับ แล้วก็เตรียมอันเนี้ยโรงพยาบาลสนามหรือการรองรับตรงนี้ด้วยนะแล้วติดเชื้อแล้วอย่าให้เป็นอย่าง
ต้องมีเพิ่มด้วย
ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ ข้อที่3นะคะจะต้องมีการดำเนินการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในการควบคุมโรคด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่าลืมคลัสเตอร์ระลอก3ที่มันมาตอนนี้มันมาจากแหล่งบันเทิง มีการจัดการกฎหมายหรือยังในส่วนนี้
แหล่งบันเทิงแรงงานต่างด้าวที่คุณหมอพูดนะ
การพนัน ค่ะก็จะต้องมีการใช้กฎหมายที่หนักหน่วงเต็มที่เด็ดขาดชัดเจนนะคะ
ครับ ก็จับนายกอยู่วันเดียวก็เงียบไปแล้วนะเรื่องหน้ากากเนี่ย
ค่ะ จ่ายเงินหรือยังจ่ายไปแล้ว
ผมไม่เห็นจ่ายนะรู้แต่ว่าเป็นข่าวว่าจับ
<laughs>
แต่ว่าไม่เห็นว่าไม่เห็นไปเสร็จว่าจ่ายไป
ค่ะ
2,000 จริงหรือเปล่า
ค่ะ ข้อ4ค่ะ
ต้องมีวัคซีน เพียงพอทั้งปริมาณและคุณภาพ โดยให้ความสำคัญกับความเสี่ยงของการเกิดโรคระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของวัคซีนที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันลดลงรวมถึงจัดให้มีการกระจายวัคซีนอย่างเป็นระบบชัดเจนแล้วก็โปร่งใสไม่ตกอยู่ภายใต้ กลุ่มอิทธิพลทางการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์ใดๆ
ต้องไม่มีวัคซีนการเมือง
แล้วทุกวันนี้เรากระจายอย่างเป็นธรรมไหมยัง
หลายจังหวัดก็มีเสียงบ่นมาเมื่อวันก่อนเราก็บอกไปแล้วนะว่าสมุทรสาครนั้นเขาติดระบาดหนักเนี่ยเขาก็ได้ ไม่เยอะนะตอนหลังก็มีการจัดสรรเพิ่ม สงขลาตอนนี้ที่โวยขึ้นมาสงขลา ที่ระบาดหนักมาเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยก็ยังได้วัคซีนจำนวนแค่ 20,000 โดสนะเดือนกรกฎาคมหรือตังได้เท่าไหร่นะพี่แมน
จังหวัดตรัง ได้น้อยมาก
ตรังเห็นคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลนะเลขาคุณชวนเนี่ยมาเหมือนกันว่าได้วัคซีนมันไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้อะ มันได้น้อยกว่าที่ลงทะเบียนไว้กับหมอพร้อม มันได้แค่ 50,000 กว่าโดสรวมแล้ว2รอบนี่นะ 50,000 กว่าโดสแต่ว่าคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยอีก 13,000 คนเนี่ยไม่ได้ฉีด
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะได้ 70,000 โดสเพราะว่าตรังก็นับเป็นจังหวัดสีเหลืองที่เหลือ
จังหวัดที่ยังแพร่ระบาดอยู่เยอะแหละจังหวัดตรังติดอันดับต้นๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แต่ยังได้วัคซีนน้อยอยู่
ยังได้น้อยอยู่คุณ
ครับ
ค่ะ
สมบูรณ์มาโวยอยู่เนี่ย
อ๋อ
ข้อ 5
ซึ่งจริงๆเนี่ยคุณสมบูรณ์ไม่จำเป็นต้องมาเพลสข่าวมาแถลงข่าวจริงอยู่ในพรรครัฐบาลเนี่ย มันก็น่าจะคุยกับนายกได้หรือให้คุณ จุรินทร์ไปคุยก็ได้
อืม
ไปคุยกับนายกบอกว่าที่บ้านผมได้นิดเดียว
ประชาธิปัตย์เขาไม่ได้เป็นกรรมการสบคไม่มีคนที่อยู่เป็นประชาธิปัตย์อยู่ในกรรมการสบคก็เลยไม่รู้จะเสนอใคร
ก็กระซิบข้างหูนายกไม่ได้เลย กระซิบข้างหูนายกหน่อยคุณจุรินทร์เป็นรองรัฐมนตรีนายกอ่ะนั่งใกล้ๆกันนะประชุมครม.
ครับ แล้วอีก2ข้อนะข้อที่5ต้องมีการจัดทำมาตรการรับนักท่องเที่ยว120วันที่บอกเนี่ยนะครับ
อืม
โดยมีมาตรการควบคุมโรคมากกว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
คือต้องย้อนกลับไป เมื่อปีที่แล้วที่เราเน้นเรื่องสุขภาพมากกว่าเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่อง
อืม
คุณหมอก็ออกมาย้ำว่าต้องเน้นเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับนะเพื่อไม่ให้การเปิดประเทศเป็นการระบาดระลอกที่4 นะและต้องทบทวนความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเปิดประเทศ120วันว่าเหมาะสม
ค่ะ
หรือไม่โดยพิจารณาถึงสถานการณ์ระบาด ทั้งภายในและภายนอกประเทศเป็นหลักนะครับนะนี่ฮะเป็น
อืมข้อสุดท้ายสำคัญมากนะคะ
ครับ
อันนี้อีก7 วันเราก็จะเปิดภูเก็ตแล้วนะ
คือคุณหมอเป็นห่วง ใช่ค่ะ
อีก 7วันเนี่ยภูเก็ตจะเปิดแล้วนะ1 กรกฎาคมเนี่ย
1 กรกฎาคมแล้วหลังจากนั้นจะตามมาด้วยสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า15กรกฎาคมเปิดตามมาติดๆเลยนะคะ
ครับ ครับ แต่เกาะเต่าเกาะพะงันถ้าเราดูสถิติเมื่อวานนี้ยังฉีดได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ
ใช
ไม่ถึง 40% เลย
่
เกาะสมุยอ่ะ 43% แต่ว่าเกาะเต่าเกาะพะงันต้องอยู่ใกล้กันนะถึงจะเปิดพร้อมกันยังอยู่แค่ไม่ถึง
ไม่ อันนั้นยัง
10% นะ
อันนั้นยังน้อยอยู่ยังฉีดน้อยอยู่
ค่ะซึ่งตามมาตรการแล้วที่จะเปิดจังหวัดเนี่ยประชาชนจะต้องได้รับวัคซีนเนี่ยอย่างน้อย 70% ก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งที่จะทำได้เนี่ยอาจจะมีภูเก็ตจังหวัดเดียว
ครับ
นะคะแต่ว่าทีนี้เราขายเป็นแพ็คคู่เพราะว่าเวลาที่คนต่างชาติมาแล้วมันมีกฎว่าถ้ามาภูเก็ตเนี่ยจะต้องอยู่ในภูเก็ต14วัน
อืม
เขาก็เลยอยากจะให้เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าอะไรแบบนี้สามารถที่จะมีช่องทางเชื่อมกันได้เพราะว่านักท่องเที่ยวจะได้ไม่เบื่ออะไรแบบนี้
ครับ คือเวลาเขาท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวเวลาฝรั่งเขามาก็จะไปสมุยเสร็จแล้วก็มุฟมาภูเก็ตอันนี้ก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวหลักอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ใช
นะค่รับนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เชื่อมโยงกันระหว่างการท่องเที่ยวระหว่างภูเก็ตกับสมุยและจังหวัดใกล้เคียงกระบี่พังงาเป็นต้นนะที่จะต้อง
ค่ะ ใช่ ก็เริ่มกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้เหมือนกัน
ครับ
นะคะก็มีที่เชียงใหม่ชลบุรีบุรีรัมย์ด้วยก็จะเริ่มกันยายนตามมานะคะซึ่งก็มีกฎอยู่ค่ะว่าในเรื่องของการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยจะต้องมีผู้ป่วย ที่ติดเชื้อหรือคนติดเชื้อในเกาะภูเก็ตเนี่ยไม่เกิน90วัน90คนต่อ1สัปดาห์
ครับ
นั่นเฉลี่ยถ้าคิดต่อวันเนี่ยก็คือเฉลี่ยไม่เกินวันละ13คนแต่ถ้ามันเกินกว่านี้อาจจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่หรืออย่างไร ค่ะ
ครับนะตอนนี้มีคำถามเยอะนะเรื่องของ การกระจายวัคซีนเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับก็ ต้องเป็น เรื่องที่สบคต้องไปดำเนินการนะครับเพราะว่า เรื่องของช้างใช่ไหมช้างที่ขอมาเนี่ย แม้จะถูกปฏิเสธไปแล้วก็เป็นคำถามมากมายว่านอกจากเรื่องของช้างแล้วมีบริษัทไหนอีก
อืม
กลุ่มคนกลุ่มไหนอีกที่มีอภิสิทธิ์มากมายขนาดนี้เนี่ยต้องไปบริหารจัดการ ให้เต็มที่นะครับแต่ว่ากลุ่มหนึ่งก็น่าสนใจนะ ที่ ดูเหมือนว่าจะแหกคนอื่นก็ไปอยู่เรื่อยเลย
อืม
เมื่อวานนี้ ทางนักวิชาการทั้งเป็นที่ปรึกษาสบคก็ออกมา ตำหนิอยู่พอสมควรนะกับ ช่อง บางช่องเนี่ยนะครับที่ อ่านข่าวไม่เปิดไม่ปิดหน้ากาก
อ๋อ
ไม่ได้ทำตามมาตรการ แต่เขาบอกเขาทำตามมาตรการแล้วนี่คะ
คือข้อ10อย่างที่คุยกันเมื่อวานเนี่ยว่าข้อ10ที่เรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องของการถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีว่า กรณี ที่เปิดหน้าไม่เปิดหน้าถามว่า
ค่ะ
มันเหมือนว่ามีความจำเป็นที่ต้องเปิดหน้าเนี่ยคุณก็ต้องเปิดหน้า แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ย
คือผม
ถามว่าการอ่านข่าวเป็นจำเป็นหรือเปล่า
คือผมคิดว่าถ้าถ่ายทำละครถ่ายทำอะไรต่างๆเหล่านี้โอเคเข้าใจได้ว่ามันจำเป็นต้องเปิดหน้าให้เห็นว่าเออพระเอกหล่อนะนางเอกสวยนะอะไรเงี้ย
ครับ
หรือพระเอกหน้าเหี้ยมอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้มันจะได้เห็นเปิดหน้าได้อย่างเงี้ย
เป็นเรื่องของการ
แต่ว่าไอการนั่งอ่านข่าวเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องเปิดหน้าไหมล่ะ
ผู้ประกาศต้องการโชว์ความหล่อความสวยเปล่า
ฮะ แล้วคุณทนมาปีกว่าแล้วอ่ะประกาศวันเดียวคุณเปิดเลยอ่ะ
เขาก็เป็นไม่ได้บอกว่าให้เปิดหน้ากากนะเขาก็เฉพาะบางกรณี
อ่า นะบางกรณีเท่านั้นเอง
ถามว่ากรณีอ่านข่าวเนี่ยเป็นกรณีของความจำเป็นไหม
ค่ะ
อืม
กำลังพูดถึงเรื่องของการผ่อนคลายกิจกรรมหรือกิจการ 8 อย่าง ซึ่งกำลังพูดถึง
ครับ
อืม
เรื่องของกิจกรรมเสี่ยงต่างๆ มีประชุมสัมมนาแจกอาหารเลี้ยงสังสรรค์เข้าค่ายทำภาพยนตร์ถ่ายละครทำรายการโทรทัศน์
อืม
แล้วก็กิจกรรมศาสนาหรือปฏิบัติธรรม หนึ่งในนั้นคือการอ่านข่าวด้วย
ครับ
ว่าจะมีการถอดหน้ากากอนามัยได้หรือไม่นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่กิจกรรมที่สามารถถอดหน้ากากอนามัยได้ เพราะมีความจำเป็นต้องทำนั่นก็คือการถ่ายหนังถ่ายละครเพราะพระเอกนางเอกเขาก็จะต้องเห็นหน้าเห็นตา
ครับ ครับ
อ่า
ในขณะที่พระเอกนางเอกหรือคนที่อยู่ในฉากเนี่ยเขาถอดหน้ากากคนที่อยู่รอบข้างช่างฟงช่างไฟหรือตากล้องเขาก็ใส่กันอยู่แต่นี่คือ
ต้องใส่นะ ครับคือเวลาทำงานก็ต้องใส่
ยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันเป็นความจำเป็น เพราะว่ามันเป็นละครจำเป็นต้องเห็นหน้าแต่ในกิจกรรมอื่นๆ
ครับ ครับ
เช่นอย่างคุณไปนั่งปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย คุณจะต้องแบบเปิดหน้าไหมอะคุณนั่งหลับตาอย่างเงี้ยก็มันก็ถ้าสามารถที่จะ ใส่ได้ หรือว่าเลี่ยงที่จะเปิดหน้ากากได้ก็ควรจะเลี่ยงนะคะเรื่องของการอ่านข่าวก็เหมือนกันก็เลยเป็นที่ประเด็นถกเถียงเพราะว่าในหัวข้อนี้มันยังไม่ชัดเจนว่าจะเปิดได้ไหมหรือไม่
ครับ
อืม
ได้คือต้องไปพิจารณาเอาเองในส่วนของความจำเป็น
คือเรื่องนี้ผมว่ากสทชเนี่ยต้องคุยกับสบคให้ชัดเจนแล้วก็ทางกสทชเนี่ยก็จะเรียกประชุมผู้ประกอบการ
ค่ะอืม ค่ะ
โทรทัศน์เนี่ยมาประชุมพรุ่งนี้
อืมค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะประชุมกสทชจะเรียกทีวี ช่องโน้นช่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมาประชุมซึ่งเข้าใจว่ากสทชเนี่ยต้องคุยกับสบคก่อนวันนี้แล้วพรุ่งนี้ถึงจะมาประชุมกัน
อ่า ค่ะ อ่า
ก็สบคก็ต้องไปทำประกาศให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าโดยความเป็นสื่อคุณต้องอย่างน้อยก็ต้องให้คนอื่นได้เห็น
อืม
ว่าคุณได้มีมาตรการป้องกันคือเป็นตัวอย่างของกลุ่มคนอื่นๆนะว่าคุณก็ได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อแล้วนะ
อืม
ค่ะ
แม้ว่า จะอยู่ในห้องคนเดียวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะก็ต้องมีมาตรการให้คนได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าสื่อก็เป็น่แบบอย่าง
ใช
ที่เราต้อง ทำตามฮะ
แต่ผู้บริหารของช่องนี้ก็ออกมาเมื่อวานก็บอกว่าที่ผ่านมาเราก็ปฏิบัติตาม ระเบียบกติกาของสบคมาโดยตลอดนะ
ค่ะเป็นการตีความของแต่ละหน่วยงานอย่างยกตัวอย่างเมื่อ
อืม อ่า และเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้มันไอประกาศที่ออกมาเนี่ยมัน ตีความว่ายังไงอยู่
ก้ำกึ่ง อ่า
คุณก็รีบเกินไปไง
มันรีบเกินไปไง
ค่ะ
รีบเกินไปที่จะเปิดหน้าไม่รู้จะรีบไปไหนอ่ะ
อย่างเมื่อวานเช้าวันจันทร์คือเป็นวันแรกของการผ่อนคลายมาตรการ
อืม อ่า
ครับ
ก็ดูรายการของช่อง3คุณสรยุทธ์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันในตอนเช้าว่า
อืม อืม
จริงๆวันนี้มีการผ่อนคลายมาตรการแล้วแต่ผมกับน้องไบรท์ขออนุญาตใส่ไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ขอขอ ขอใส่ก่อนนะ
ครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อันนี้มันป้องกันตัวเองไม่ใช่ป้องกันอะไรป้องกันตัวเองเนี่ยอืม
ค่ะ
ทางผู้ช่วยด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรัตน์ครุจินะฮะรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมของสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าซึ่งเป็นที่ปรึกษาของด้านการสื่อสารของสบคด้วยนะครับ บอกว่านะฮะใครที่ดูเนชั่นและเห็นว่าผู้ประกาศไม่ใส่แมสแล้วก็อย่าคิด ว่าไม่ต้องใส่แมสแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้รายการต่างๆทั่วประเทศยังไม่ได้รับอนุญาตให้ถอดแมสนะครับ
อืม
ที่เริ่มต้น 21 คือเป็นการผ่อนคลายเรื่องอื่นเช่นการเปิดสถานที่ส่วนการถอดแมสทั้งผู้ประกาศและถ่ายละครยังไม่กำหนดวันเริ่มต้นกสทช.และกระทรวงวัฒนธรรมนัดสื่อมารับฟังความคิดเห็นพรุ่งนี้อย่างที่พี่แมนบอกนะ
อ่าใช่
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากสทช.เตือนตั้งแต่เช้าแล้วแต่เที่ยงก็ยังไม่ปฏิบัติ
อืม
ถ้าถูกปรับหวังว่าจะจ่ายให้ผู้ประกาศด้วยนะครับนี่อาจารย์บอกนะ
อืม ค่ะด้วยความ
ในขณะที่คุณอดิศักดิ์ลิมปรุงบรรณกิจนะครับ
ริมปะรุ่งพัฒนกิจ ริมปะรุ่ง
คุณอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนกิจค่ะ
ครับคุณอิศักดิ์ ลิมปะรุ่งพัฒนกิจผู้อำนวยการใหญ่ของสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีก็ชี้แจงนะวันนี้ช่องเนชั่นเป็นช่องเดียวที่ผู้ประกาศถอดหน้ากากในระหว่างจัดรายการแม้ช่องอื่นยังไม่ถอดหน้ากากแต่อย่าหวั่นไหวอาจจะดูโดดเดี่ยวหน้าหวาดเสียวแต่พวกเราไม่ต้องกังวลเพราะประกาศเมื่อคืนลงในราชกิจจานุเบกษาชัดเจน พร้อมจะชี้แจงกสทช.ถึงมาตรการต่างๆที่เราทำมาอย่างเคร่งครัดนะนี่ผู้บริหารเนชั่นยังเชื่อมั่นว่าที่เขาทำมันถูกแล้ว
อืม
ในขณะอาจารย์บอกว่ามันยังไม่ครอบคลุมนะ
อ่า
เขาเตือนตั้งแต่เช้าแล้วเที่ยงคุณยังทำอยู่
แต่ว่าวันนี้ใส่หน้ากากกันทุกคนแล้ว
ครับ
หน้าจอของช่องเนชั่นใส่หน้ากากหมดแล้ว
เชื่อมั่นแล้วจะไม่ใส่อ่ะ
อ่า
ถ้าเชื่อมั่นแล้วใส่ทำไม
ก็เชื่อมั่นว่าที่ผ่านมาเราปฏิบัติตามกติกาแต่เมื่อวานนะไม่รู้ว่าปฏิบัติตามกติกาหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อาจจะเป็นการตีความคนละแบบกันนะคะเอา
อืม
ครับ
เป็นว่าด้วยความเป็นสื่อเนี่ยเราเนี่ยเตือนคุณผู้ชมทุกวันว่าถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือ
อืม
ครับ
ใครยังไม่ฉีดเนี่ยยังคงต้องยกการ์ดสูง
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยพกเจลตลอดเวลานะคะแอลกอฮอล์ล้างมือสบู่ล้างมือยังต้องป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุดเพราะว่ายิ่งเฉพาะตอนนี้สถานการณ์มันแย่ลง
อืม
ครับ
ระบาดมากขึ้นใครไม่สามารถช่วยเราได้แล้วค่ะถ้าเราติดไปหนึ่งคนเนี่ยมันกระทบกับคนข้างๆมันอาจจะ คุณตัวคุณเองอาจจะเป็นตัวหลักในการเกิดคลัสเตอร์เลยก็ได
อืม้
เพราะฉะนั้นตั้งการ์ดให้สูงไว้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ
ครับ และนี่คือเปิดหน้าชกนะฟันธงทุกประเด็น
อืมแล้วก็ไม่หวั่นเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะกลับมาพบกันใหม่เวลา
ครับ
1 ทุ่มตอนนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ